สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันสิ้นเดือนนะคะ วันที่ 31 ตุลาคมนะคะ วันนี้มีส่งมอบรถ 1 คันนะคะ ของคุณสริตาค่ะ รอๆคันนี้เลยนะคะ เป็น Highlander 4 ประตู 1.9 DDI เกรด LDA ค่ะ คันนี้สีขาวนะคะ ราคาอยู่ที่ 779,000 บาท นะคะ วันนี้ฤกษ์ดีมากเลยนะคะ ที่โชว์รูมส่งมอบรถหลายคันนะคะ ทั้งหมด 5 คันค่ะ เป็นสีขาวล้วนๆเลยนะคะ มาที่คันนี้นะคะ คันหล่อๆของเราของคุณสริตานะคะ คันนี้เปลี่ยนแม็กค่ะ จากเดิมเป็นขอบ 17 นะคะ อันนี้เราเปลี่ยนเป็นขอบ 18 ค่ะ ลูกค้าสามารถเลือก ลายแม็กเองได้นะคะ แล้วก็ยางเองได้ แล้วก็จัดทรงค่ะ คันนี้โหลดหน้า 2 หลัง 3 นะคะ หน้า 2 นิ้วหลัง 3 นิ้วนะคะ ทรงก็จะประมาณนี้ ในรุ่นเกรด LDA นะคะ ให้มาชมใกล้ๆนะคะ ตัวล้อแม็กนี่เลยค่ะ ยางเป็นยางของซูแม็กนะคะ ซีรีส์ยาง 245/45 นะคะ R18 ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ นี่อันนี้ลูกค้าเลือกสเปคเองนะคะ มาดูด้านท้ายกันบ้างนะคะ ด้านท้ายตัวนี้จะมีกันชนท้ายนะคะ ตัวกันชนท้าย นี่ติดมาจากโรงงานนะคะ คันนี้ลูกค้าไม่ถอดนะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านในกันบ้างนะคะ ว่าด้านในมีอะไร อันนี้นะคะ แผงข้างประตูตัวนี้จะเป็นผ้านะคะ แล้วก็เบาะนี้จะเป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้าสีดำเดินตะเข็บด้ายสีขาว ด้านหลังด้วยนะคะ นี่เลย ส่วนตัว คอนโซลนะคะ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของมาตรวัด นะคะพวงมาลัยค่ะ มีมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยฝั่งด้านซ้ายนะคะ ควบคุมตัวหน้าจอนะคะ รับสายวางสายได้ด้วยนะคะ ส่วนตัวจอจะเป็นจอ 7 นิ้วนะคะ มีกล้องมองหลังด้วย แล้วก็สะท้อนหน้าจอได้นะคะ รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะคะ เกียร์จะเป็นเกียร์ 6 สปีดนะคะ 6 เกียร์เดินหน้า 1 เกียร์ถอยหลังค่ะ เดี๋ยวเรามารู้จักกับลูกค้ากันนะคะ คุณสริตานะคะคันนี้ ที่หล่อๆคันนี้เลยนะคะ รอลูกค้าแป๊บนึงกำลังเดินมา มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทั้งสองท่านนะคะ เจ้าของรถนะคะ สอบถามนิดนึง เห็นรถแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็สวยครับผม
สวยไหม
สวยครับ
เหมือนอย่างที่เราตั้งใจไหม
เหมือนค่ะ
อันนี้ออกแบบเองเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับผมถูกใจครับ
ถูกใจนะคะทำไมถึงเลือกซื้ออีซูซุคะ
ก็ออกแบบดีไซน์สวย
ค่ะ
ประหยัดน้ำมันดีครับ
เหนือมันด้วยนะคะ
ครอบครัวใช้อีซูซุอยู่แล้ว
ใช้อีซูซุอยู่แล้ว มั่นใจในสมรรถนะของอีซูซุนะคะแล้วทำไมถึงเลือกซื้อรถที่นี่
ค่ะ พี่สาวแนะนำมาค่ะ
พี่สาวก็ออกรถที่นี่ไปใช่ไหมคะออก
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
รถกับอ้อไปเนาะ
ค่ะ
ก็เลยแนะนำน้องมานะคะ ของเรานี่ก็จะเป็นคันแรกของเราเองเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับ
เป็นรถครอบครัวนะคะไฟแนนซ์ผ่านยากไหมคะ
ค่ะ
ไม่ยากครับ
ไม่ค่ะ
กี่วันกี่วันรู้ผล
ไม่เกิน 3 วันค่ะ อยู่ที่เอกสารของเรา
ใช่ไหม ใช่ใช่แล้วดาวน์สูงไหมคะคันนี้
ดาวน์ 10% ครับ
ดาวน์ 10% ค่ะ
10%เองใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับผม
ผ่อนเดือนเท่าไหร่คะ
เดือนละ 10,796 บาท
รวมประกันชีวิตแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะก็วันนี้ฤกษ์ดีเนาะ
ค่ะ
มาออกรถใช่ไหมคะ ลูกค้าก่อนออกรถเนี่ยลูกค้ามาชำระเงินดาวน์ไว้ก่อนแล้วด้วยเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะเพราะว่าช่วงนี้รถจะหายากนิดนึงใช่ไหมไม่อยากให้รถหลุด
ค่ะ
ครับผม
เนาะก็มาชำระเงินไว้แล้วแล้วก็แต่งรถให้นะคะ
ค่ะ
ยืนยันหน่อยว่าของแถมครบไหม
ครบ
ครบค่ะ
ครบใช่ไหมมีปัญหาไหมจ่ายตังก่อน
ครับผม ไม่ครับ
ไม่มี
ไม่
ไม่มี
ปัญหาอะไรเนาะ
ค่ะ
ครับผม
โอเคก็ฤกษ์งามยามดีค่ะก็ขออวยพรนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอให้เฮงๆรวยๆนะคะขอให้รถคันนี้ขนเงินขนทองเข้าบ้านนะคะเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยในทุกเส้นทางขอให้รวยๆเฮงๆนะคะถูกหวยรวยเบอร์ลอตเตอรี่เอารางวัลที่เท่าไหร่ดี
ค่ะ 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 รางวัลที่ 1 เลย
ที่ 1
เอาวันที่1 นะโอเคเอางวดไหนงวดไหนพรุ่งนี้ใช่ไหม
ค่ะค่ะ งวดพรุ่งนี้เลย
พรุ่งนี้ครับผม
โอเคค่ะขอให้สมพรปากสมหวังทุกอย่างนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ วันที่ 1 ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ